ไปแล้วมาเล่าคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูว่าวันนี้คลองโอ่งอ่างเป็นยังไงสักช่วงปี
อย่าง
สอง ปีที่ผ่านมาเราเคยได้ยินชื่อของคลองโอ่งอ่างโด่งดังมากในเรื่องงานศิลปะ
ทั้ง แล้วก็
ต่างๆคลองมันใสมากไปพายเรือได้เลยรู้ว่าวันนี้คลองโอ่งอ่างเป็นยังไงก็เลยมาดูอยากมาเห็นด้วยตาตัวเอง
ก็อยาก อยาก
ผมมาวันศุกร์นะประมาณสี่โมงเย็นมาเดินดูกัน ถึงกันแล้วฮะเราเริ่มต้นเดินที่สะพานภาณุพันธ์นะอยู่แถวเมกาพลาซ่านี่แหละถึงแล้วฮะไม่มีคนเลยนะฮะเหมือนเขากำลังซ่อมแซมอะไรบางอย่างกันอยู่นะเนี่ยเหมือนกำลังจะต่อเป็นร้านค้าอะไรนะเขายังทำไม่เสร็จเริ่มสงสัยแล้วว่าเรามาผิดเทศกาลหรือเปล่านี่ก็คือบรรยากาศของคลองโอ่งอ่างที่เป็นปัจจุบันนี้จริงๆนะฮะน้ำเขียวๆหน่อยนะแต่ก็ไม่ได้ดูสกปรกหรือว่าเหม็นอะไรทางเดินเขาก็จะมีพวกงานศิลปะแบบนี้จริงๆนะแหมเหมือนที่เคยเห็นในคลิปวิดีโอต่างๆเลยเดินต่อไปอีกนิดนะฮะก็จะเจอแบบนี้ก็จะเป็นงานศิลปะแหมเป็นงานศิลปะพาหุรัดอินเดียนะก็อยู่แถวนี้เหมือนกันก็เดินมาเจอป้ายไทยชนะโอ้โหรัฐบาลไหนเนี่ยผมเดินไปเดินมาผมก็เริ่มสงสัยว่าผมมาผิดเทศกาลหรือเปล่าแล้วก็เดินมาเจอกำแพงนี้โอ้โหสวยเหมือนกันนะเนี่ยที่ไหนกันโอ้สะพานเหล็กสแควร์คือเมื่อก่อนสะพานเหล็กเนี่ยมันจะค่อมคลองโอ่งอ่างอยู่แต่ตอนนี้เขารื้อออกไปหมดแล้วตรงนี้เป็นท่าเรือที่ผมเคยเห็นนะเขาจะพายพายเรือตรงนี้กันเดี๋ยวลงมาดูกันหน่อยดีกว่าเป็นยังไงโป๊ะไม่เกินสิบคนนะแหมน้ำก็ใสดีเหมือนกันนะเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวเฮ่จริง ๆ เลยนะโอ้โหน้องโดดลงน้ำไปเรียบร้อยนะน้องเขินกล้องขึ้นจากโป๊ะมาก็เดินต่อนะฮะก็เดินมาถึงสุดแล้วตรงนี้จะเป็นสะพานดำรงสถิตนะเราต้องข้ามไปฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามก็จะเหมือนฝั่งนี้ที่ผมเดินมาจะมีงานศิลปะที่อยู่ตามกำแพงต่างๆคือย่านพาหุรัดจะเป็นแขกอินเดียแล้วก็เยาวราชเป็นย่านจีนก็เลยจะมีศิลปะของทั้งสองเชื้อชาติงานศิลปะก็ไม่ได้อยู่แค่ถนนหลักนะตามซอกซอยอะไรเขาก็มีผมคิดว่าถ้าเป็นช่วงเทศกาลต่างๆมันก็จะมีคนคึกคักเยอะกว่านี้แต่มาตอนช่วงคนน้อยๆก็เดินสะดวกดีอยู่เหมือนกันถ้าใครชอบเดินดูงานศิลปะก็แนะนำให้มาได้เลย จะมีงานศิลปะให้ดูเยอะมากแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งที่มีก็คือว่ามันจะเปลี่ยวๆนิดนึงแนะนำให้มาเป็นกลุ่มน่าจะดีกว่าจะได้มีคนถ่ายรูปให้แล้วก็รู้สึกปลอดภัยนี่ก็เป็นงานศิลปะที่เคยเห็นในรูปจริงก็สวยเหมือนในรูปเลยแหมมีเก้าอี้นั่งด้วยเราไปนั่งดูกันดีกว่าบรรยากาศคลองโอ่งอ่างจะเป็นยังไงแต่แนะนำว่ายืนดูน่าจะสวยกว่านะฮะเพราะติดแต่ลูกกรงโดยสรุปนะฮะคลองโอ่งอ่างตอนนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงที่เขาเปิดฤดูกาลและน่ากำลังจะซ่อมแซมอะไรบางอย่างอยู่ข้างทางก็จะมีพี่ๆที่เขามานั่งพักแบบนี้ด้วยแต่แนะนำว่าให้ติดตามข่าวจากกทมก่อนดีกว่าจะได้มาแล้วเป็นงานลื่นเริงไม่เสียเที่ยวแต่แล้วมาเล่าคลิปนี้ก็พาทุกคนมาดูคลองโอ่งอ่างอันนี้อาจจะไม่สวยเหมือนในรูปแต่ยังพอมาเดินถ่ายรูปได้ไปแล้วมาเล่าคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบคลิปหน้าจะไปไหนกันต่อก็ติดตามกันต่อไปนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า